ครับสวัสดีครับคลิปนี้กับพวก พี พี Family ช่องดีมีสาระวันนี้ผมจะมา รีวิวสินค้าตัวนี้ครับ Delta ที่เข้า Boot Equality Equipment นะครับ อ่านถูกไหมครับ ไม่ถูกก็ขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันเลยว่า ทำไมสินค้ารุ่นนี้ถึงขายดีนะครับ ไปดูครับ มาครับ แกะกล่องกันดูเลยนะครับนี่ตัวนี้เป็น แบรนด์ Delta นะครับ Delta Tactical Boot นะครับ Equality Equipment ครับ นี่ครับ อ่ะเปิดเลย นี่ครับ ทำไมรุ่นนี้ถึงขายดีนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ นี่ครับ ก็เห็นลูกค้าสั่งกันเรื่อยๆนะครับนี่ มันก็ ไม่ต่างอะไรกับโบกี้วันนะครับ นี่ครับกล้องซูมหน่อย นี่ รายละเอียดมันก็เหมือนเหมือนกันนะครับซิปข้างตัวนี้จะเป็นหนังกลับนะครับหนังกลับ หนังกลับตัวคอนดูรานะครับ นี่ นี่นะครับ ตัวซับ ตัวนี้มีตั้งแต่เบอร์สี่สิบถึงเบอร์สี่สิบห้านะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดสนใจก็ติชมสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับ อ่านี่นะครับ อ่ะ ต่อเลยนะครับ นี่รายละเอียดซิปข้าง แกะซิป ตัวซิป นี่นะครับ อ่ะกล้องซูมหน่อย ปึ๊บ นี่ครับ งานเนียนๆเย็บ แน่นๆสวยๆนะครับ ตัวพื้น นี่ครับ ก็โอเคนะครับ นี่ พี่ๆน้องๆท่านใดมองหาก็ชมคลิปนี้เลยครับ นี่ผม เอาให้มันชัดๆไปเลยนะครับ ให้ดู ทั้งหมดเลย ก็น้ำหนักโอ้ย ก็ไม่ไม่หนักนะครับก็น้ำหนักเบาดีนะครับ เบาดีนะครับนี่ นี่ รองเท้ายุทธวิธีรองเท้า เดินป่าต่างๆก็ติชมสอบถามร้านเกษมเครื่องสนามได้นะครับร้านอยู่แยกบางนาครับ เบอร์โทรติดต่อศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง เจ็ด สาม ห้า เก้า สองนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เหมือนกันครับ นี่ นี่ครับ ภาพรวมก็โอเคนะครับ อ่ะ ใครไปกาด ทีมกาด ก็สั่งกันเยอะนะครับหน้าร้าน ขายดีนะครับ นี่ Delta ใครไปใครมาก็ถามหา Delta นะครับ นี่ครับ ผมทางร้านก็ไม่ได้เป็นสปอน สปอนเซอร์อะไรหรอกครับ รีวิวอย่างเดียวครับ นี่ สินค้าไหนดีแนะนำครับ โอเค นะครับ เป็นแนวทางในการหาซื้อรองเท้านะครับก็ดูคลิป พี พี Family ได้นะครับผมก็จะถ่ายลงสินค้าต่างๆของแบรนด์ทุกแบรนด์ไม่ว่าแบรนด์ไหนดังหรือขายดีนะครับผมก็จะถ่ายมันลงให้หมดเลยนะครับ นี่ โอเคนะครับ นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ พี พี Family ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ